โครงการนักบินน้อยสจลเป็นโครงการการจัดการแข่งขันเครื่องบินร่อนควบคุมด้วยวิทยุ โดยผู้เข้าแข่งขันจะเป็นน้องๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนทั่วประเทศ ในกิจกรรมครั้งนี้น้องๆ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างเครื่องร่อน จากผู้มากประสบการณ์วิทยากรจากทีม F3K Thailand อีกด้วย โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ได้ค้นหาตัวแทนประเทศไทยเพื่อเดินทางไปแข่งขันต่อในงาน F3K สิงคโปร์มาเลเซียโอเพ่น 2023 จัดขึ้นที่เมืองยะโฮบารู ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ 18-19 มีนาคม 2566 ซึ่งในกิจกรรมครั้งนี้นอกจากน้องๆ จะได้รับประสบการณ์ในการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นแล้ว น้องๆ จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนมุมมองในการบินเครื่องร่อน กับผู้ชำนาญการทางด้านเครื่องร่อน ควบคุมด้วยวิทยุจากต่างประเทศ และผู้มีประสบการณ์มากมาย วันนี้พี่แอดเลยขอนำภาพกิจกรรมบางส่วนของการเตรียมตัวและการแข่งขัน มาฝากน้องๆ ที่สนใจในโครงการนักบินน้อยสจรในรุ่นต่อๆไป ก่อนแข่งขันก็มีการแวะให้กำลังใจนักบินน้อยของเรา ถึงจะเป็นสนามระดับประเทศสนามแรก แต่ทีมไทยของเราก็มุ่งมั่นและตั้งใจในการแข่งขัน เพื่อจะนำชัยชนะและความภูมิใจกลับมาฝากพี่น้องชาวไทยของเรา และที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีและผู้สนับสนุนหลัก วิทยาลัยอุตสาหกรรมการบินนานาชาติ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง บริษัทเสรีสรรพกิจ บริษัท PSL Sky Airfield
และบริษัท เอเชีย เอวิเอชั่น แอนด์ เทคโนโลยี
ที่เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับพลังของเด็กยุคใหม่พร้อมจะสร้างและเพิ่มศักยภาพในตนเองสู่ระดับประเทศและระดับสากล
ที่
อีกทั้งผู้ร่วมสนับสนุนอื่น ๆ ที่ร่วมแรงร่วมใจกันผลักดันและส่งเสริมทัพนักกีฬาไทยของเราในครั้งนี้ ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ